แล้วก็แปลก แปลกว่าทำไมเมื่อเวลา เวลาเอ่อ พวกชาวพุทธจะมาเป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้ากระทรวงทบวงกรมอะไรต่ออะไรต่างๆ ทำไมไม่ไม่กลับเอาเข้ามา เพราะฉะนั้นก็ก็แสดงว่า ผู้ที่ได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้ากระทรวงทบวงกรมต่างๆแม้แม้จะว่าเป็นชาวพุทธก็คงจะเป็นชาวพุทธเพียงเฉพาะในทะเบียนบ้าน ไม่เห็นความสำคัญของความเป็นพุทธ ไม่เห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้เพราะเขาไม่มีความรู้ไม่มีความไม่มีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ เขาก็สักแต่ว่าเป็นพุทธ เป็นชาวพุทธพอเช้ามาก็เออยังพอใส่บาตรได้เท่านั้นเอง พอเห็นพระก็ยกมือไหว้เท่านั้นเองเนี่ยนะ แต่ไปถามดูลึกเข้าไปเนี่ย ไม่รู้เรื่องหรอก อันนี้น่าเสียดาย พุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นศาสดาเนี่ย พระพุทธเจ้าตั้งขึ้นมาและนำออกมาเผยแผ่มา ไม่ได้เผยแผ่มาเพียงแค่ให้มากราบไหว้ให้มาบูชาให้มาอ้อนวอนขอร้อง ให้มาดลบันดาลให้ได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามที่ตนเองปรารถนา <coughs> ซึ่งมันมันเป็นไปไม่ได้ พุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแห่งการดลบันดาล ไม่ใช่ศาสนาแห่งการเสกเป่า แต่เป็นศาสนาแห่งอัตตหิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตน พระพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้าชี้บอก แล้วพวกเรา ก็มีหน้าที่นำไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อเรานำไปประพฤติปฏิบัติแล้วเราแหละเป็นผู้ได้รับผลไม่ใช่พระพุทธเจ้าได้รับผลเนี่ย เหมือนกับพ่อแม่สอนให้พวกเรากินข้าวเนี่ยแหละ สอนให้เราพวกเราพวกเรากินข้าวตั้งแต่เด็ก พอพวกเราพวกเราได้เรียนรู้จากการกินข้าวจากพ่อแม่เราก็มาเราก็มากิน ไอ้ที่ไหนเป็นก้างเป็นกระดูกเราก็คายออกรู้จักคายออกไอ้ตรงไหนเป็นเนื้อเป็นเป็นผักเป็นอะไรเราก็รู้จักเคี้ยวมันละเอียดแล้วก็กลืนลง เพราะที่สุดเราก็เป็นคนที่ได้รับผลจากการกินได้รับความอิ่มแต่พ่อแม่ไม่ได้อิ่มไปกับเราด้วยเนี่ย พ่อแม่หิวก็ยังหิวอยู่อย่างนั้นเนี่ยถ้าหิวถ้าพ่อแม่ไม่กิน อันนี้พุทธศาสนานี่เหมือนกัน สอนให้พวกเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วเราจะประพฤติปฏิบัติได้อย่างไรเราจะประพฤติปฏิบัติได้เราก็ต้องเราก็ต้องเรียนรู้ เรียนรู้ให้เข้าใจเรียนรู้จากการฟังจากการศึกษา จากการดู จากการคิด ตำรับตำราก็อ่านอะไรต่ออะไรต่างๆเมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจจากการจดจำแล้วเราก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้นท่านจึงขึ้นต้นว่าปริยัติ ปริยัติก็คือการศึกษาเรียนรู้ แล้วก็น้อมนำไปปฏิบัติ เมื่อเราไปปฏิบัติแล้วเราก็ได้รับผลจากการปฏิบัติเรียกว่าปฏิเวท เนี่ยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทต้องเป็นคู่กัน แต่ทุกวันนี้เนี่ย เอ่อมันชาวพุทธเรามันขาดทั้งสามประการนี้ ปริยัติก็ไม่มีปฏิบัติก็ไม่เอา ปฏิเวทก็ไม่ไม่พบไม่เจอ อันนี้น่าเสียดาย ซึ่งจริงๆแล้วก็ยกย่องว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเภท พุทธศาสนาที่หนักแน่นมั่นคงที่สุด แล้วก็รู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆนะพอเราไปต่างประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นชาวพุทธก็ตามเถอะเราไปเห็นเราไปเห็นแม่พุทธบริษัททั้งสี่ของเขาเนี่ยเห็นภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา มันเป็นชาวพุทธจริงเหรอเป็นชาวพุทธจืดจาง พระวินัยนี่พระนี่พระวินัยนี่ ละหลวมย่อยหย่อน เรามาเห็นพระบ้านเรานี่ที่ย่อหย่อนย่อหย่อนไปเปรียบเทียบกับบ้านเขาโอ้พระบ้านเรายังดีกว่าเขาตัวเออ ยิ่งไปเห็นพระที่เคร่งครัดมาโอ้มันภูมิใจเลยที่เรามีโอกาสเกิดขึ้นมาในสภาพแวดล้อม อย่างอย่างนี้ในประเทศไทยนี้จึงเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นปฏิรูปเทสวาโซจะเอตัมมังคลุมุตตมัง เป็นประเทศวิเศษสมเป็นมงคลในสูงสุดเพราะสภาพแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยความใกล้ชิดมันก็จะซึมซับไปซึมซับไป ความเป็นชาวพุทธของเราแม้เราจะไม่ศึกษาไม่เล่าเรียนไม่อะไรต่ออะไรมาแต่ความอยู่ใกล้ชิด พระเจ้าพระสงฆ์อยู่ใกล้ชิดผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมผู้มีความรู้ในด้านธรรมะมันก็ค่อยๆซึมซับไปเองซึมซับไปได้ เนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าปฏิรูปประเทศ อันนี้ก็เพราะฉะนั้น ความเป็นชาวพุทธของเราเนี่ยแหละที่ทำให้บ้านเมืองของเราร่มเย็นอบอุ่นถ้าหากชาวพุทธ พวกเราทุกท่านทุกคนล้วนแต่สนใจใส่ใจศึกษาให้มากขึ้น แล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ หลวงพ่อเชื่อมั่นว่าประเทศเราเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีความร่มเย็นเป็นสุขทั่วทุกคนทุกแห่งอย่างแน่นอนด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ อารับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร